<laughs> รู้สึกเหมือนเป็นเด็กมัธยมอะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนทจังนะคะ กลับมานั่งมุมนี้กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราต้องทำอะไรเกี่ยวกับผมเราแน่นอนค่ะทุกคนค่ะคลิปก่อนหน้านี้ที่เราพยายามจะย้อมสีผมนะคะ ดูผมเราสิ ไม่เคยทำสีผมแล้วพังขนาดนี้มาก่อนมันไม่ได้มันไม่ใช่มันเละมันพังหลังจากวันนั้นเราก็ไปกัดมันอีกรอบนึงค่ะทุกคนเพื่อกัดสีนั้นออกนะคะแล้วตอนนี้คือผมเราแบบว่าดูดิ คือแบบโอ้โหไม้กวาดเวอร์ทุกวันนี้คือแบบว่าเวลาสระผมจะหวีผมคือแบบว่าลำบากมากนะคะทุกคนหวีไม่ไปต้องใช้ oil ใช้น้ำมันช่วยมันถึงจะหวี แบบนี้ได้นะคะผมเสียไม่ไหวแล้วอ่ะวันนี้เราก็เลยจะมาตัดผมกันค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดที่กัดทิ้งออกไปเลยหรือว่าเหลือไว้นิดหน่อยเพราะว่าถ้าตัดทิ้งออกไปเลยคือมันจะสั้นมากเลยทุกคนมันจะสั้นแบบ สั้นไปหรือเปล่าหรือว่าเหลือแค่นี้มันจะแปลกป่ะอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีทำไงดีทำไงดีคิดไม่ออก ไหนๆก็ตัดละสั้นไปเลยทุกคนเราจะเอาสีทองออกให้หมดค่ะเหลือแต่ผมดำเฮ้ยมันนักเรียนปะเนี่ยมันจะเป็นทรงนักเรียนเลยนะเดี๋ยวเราจะมาตัดให้เหลือแต่ผมดำกันนะคะทุกคนเฮ้ยจะรอดปะเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยตัดผมให้ตัวเองสั้นขนาดนี้มาก่อนนะคะนี่เป็นครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรอดหรือมันจะพังนะคะทุกคนก่อนที่จะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจนะจังเลยนะคะ ไปดูกันเลย โอเคเรียบร้อยนะคะตอนนี้กำลังจัดทรงอยู่นะจ๊ะโอ้ยโอ้ยเนี่ยมันแบบมันฝืดมากเลยทุกคน หวีผมทีนี่คือผมหายไปครึ่งหัวก็จากที่เราไปศึกษามาจากในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเขาก็จะแบ่งผมมาเป็นสองข้างแบบนี้หวีให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มัดแกะมัดตรงที่เราจะตัดนะคะกะดูความยาวที่เราจะตัด เท่ากันไหมอะถ้าเบี้ยวก็คือ <laughs> โอเคเอาลงมาหน่อยเผื่อเล็มเผื่อเล็ม <sighs> หัวใจเต้นตุบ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 เลยตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าสภาพออกมาจะเป็นยังไงมาลุ้นเป็นกำลังใจให้นะจังกันนะคะเราจะตัดข้างนี้ก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย ตัดเลยนะมันต้องเสี่ยงอะทุกคนจังหวะนี้ หนังยางอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย มองไม่เห็นหนังยาง คนใจไม่แข็งอย่าตัดเองแบบนี้เด็ดขาดนะมันจะตรงไหมอะ ตอนนี้แขนไม่มีแรงอะทุกคน ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว โอ้กรรไกรคมเหลือเกิน โอ้ยมันจะหมดอ่ะ เราตัดเบี้ยวใช่ไหม ข้างหลังมันจะสั้นเต๋อแน่เลยอะอะไรคะเนี่ยอะไรคะเนี่ยข้างหลัง ตอนนี้มองไม่เห็นข้างหลังว่าข้างหลังสภาพเป็นยังไงโอ้ my god สั้นไปเปล่าวะ สั้นไปหรือเปล่าตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะ ตอนนี้คือแบบว่าหัวใจแบบว่าวิวมากอะเหมือนจะเป็นลมมาตอนนี้ จะจบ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  เอ้ยมันต้องเบี้ยวขึ้นตลอดเลยเหรอเนี่ย ดูดิ ผมเราเหมือนหางม้าทุกคน มันหยาบมันแห้งมันแบบแห้งมากอะถามว่าเท่ากันไหมตอนนี้ก็ดูไม่ออกว่าเท่ากันหรือเปล่าดูข้างหลังดิ ข้างหลังเป็นยังไงนี่ข้างหลังก็ไม่เท่ากันนะทุกคนข้างหลังมีแพรมๆที่เป็นสีอะโอ้ my god ต้องให้คนมาช่วยตัด มันสั้นเกินไป เดี๋ยวเราให้พี่บอลมาช่วยจัดการข้างหลังให้ก่อน ต้องให้พี่บอลมาช่วยเลงมาตอนนี้ดูดีดูตรงนี้ก็ยาวคือเราจะบอกว่า ให้คนช่วยตัดเถอะไม่ วิธีเนี้ยอย่าให้มันสั้นมากเพราะว่าถ้าเราตัดแบบว่าแก่ข้างหลังมันเป็นตัวยูพอดีพอดีพอดีสวยแต่อันเนี้ยมันสั้นเกินไปพอมันเป็นตัวยูแล้วมันดูแปลกๆนึกออกปะตอนนี้เราต้องบ๊อบตรงๆ เก็ตใช่ไหมเราอธิบายถูกไปเนี่ยตอนนี้เรารู้สึกงงๆกับตัวเองทำไมพี่บอลยังไม่มาสักทีทำไมพี่บอลไม่อ่านแชท
เฮ้ย
พี่บอล <laughs> สั้นไปไหมคะ
ทำไมตัดสั้นอย่างเงี้ย
ไม่คือเขา
ทำไมตัดสั้นอย่างเงี้ย โอ้ ตัดสั้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็ยาว มันแบบว่าอยากให้ไว้ผมยาว
ทำไมตัดสั้นอย่างเงี้ย
ผมเขามันเสียไงเนี่ยตอนแรกเขาก็คิดอยู่ว่าเขาจะเหลืออันนี้ไว้แล้วตัดไปเลยเขาก็เลยตัดสินใจว่าตัดไปเลย มาช่วยเขาตัดผมก่อน พี่บอล พี่บอลงอนไปแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้สั้นมากปะวะ มันสั้นเกินไปโอ้ โทรหาก็ไม่รับสาย
ออกมาไหม
มาช่วยเขาตัดผมก่อน
ไม่ตัดเธอเป็นใคร
แล้ว <laughs> ไม่ชอบเหรอมีแฟนเด็กอะเนี่ย
เธอเป็นใคร
เขาเอง ไม่สั้นเร็วๆมาช่วยเขาเล็มหน่อยค่ะเนี่ยตอนนี้ข้างหลังมันไม่เท่าข้างหน้าถ้าพี่บอลปล่อยให้เขาเล็มเองมันจะสั้นขึ้นสั้นขึ้นนะคะ ผมสั้นเราดูเด็กนะ ดูหน้าทำหน้า
ตัดยังไงตัดเป็นบ๊อบเหรอ
ตัดให้มันตรงๆให้มันเท่ากับด้านข้างค่ะเขาตอนนี้คือข้างหลังมันยาว
แล้วมันจะตรงยังไง
ก็ตัดให้มันตรงอะค่ะ
อู้เสียง
ทำไมเขาดูสึกมันสั้นมากเลยค่ะ
มันจะเริ่มสั้นไปเรื่อย มันเบี้ยวอ่ะเบี้ยว
เฮ้ยพี่บอล บอกแล้วว่าให้เริ่มจากด้านข้างก็ไล่ไปข้างหลัง
แหว่งอ่ะ
ไม่มันก็ยังไม่เท่ากันตรงนี้ไง เห็นไหม
คือมันยาวกว่าใช่ไหม
มันก็ยังยาวกว่า
ก็ทำให้มันเท่ากัน
สุดยอด
ไม่ข้างเนี้ยเสร็จแล้วเหรอคะข้างนี้โอเคแล้วใช่ไหม
แล้วกรรไกรซอยต้องตัดไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำดิ
อะไร
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
แน่ใจนะ
อืม
มันไม่เป็นตัวยูใช่ไหมคะ
มั้ง
เอาดี
ได้แหละ
ได้แล้ว
จริง
ๆโอเคนะ
ได้แล้วแหละเออได้แล้วแหละ
โอเคตอนนี้สมมติว่ามันตรงแล้ว
สมมุติว่ามันตรงแล้ว
ใช่สมมติว่ามันโอ้โห perfect มาก NodChan โอเคเราแบ่งผมเดี๋ยวเราจะซอยผมนะคะทุกคนมาค่ะ ซอย <laughs> กรรไกรซอยเล่นมุกเหรออ่ะให้บอลซอยแล้วกันไหนๆก็มาละ
ไม่ ถ้ามันพังก็ให้พังด้วยมือเธอ
ก็ไหนๆก็มาแล้วก็ช่วยเขาหน่อยสิ
เธอเป็นใครอ่ะ
แฟนพี่บอลไง
ไม่ใช่แล้ว
เขาเอง
ไม่ใคร
นุชไง
นี่ตัดผมสั้นนี่ปรึกษาไหมเนี่ย
ไม่ เขาบอกว่าจะเล็มๆเว้ย
นี่คือเล็มเหรอเนี่ย
เออโผล่ขึ้นมาทีนึง
เออพี่บอลมาช่วยเขาเล็มผมหน่อยเด้อ
ไหนทำไง
ก็เงียบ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 ไปแต่ไม่ต้องสูงมากแค่ประมาณนิ้วครึ่ง2 นิ้วอะ เงียบทีเดียว ก็จะร้องไห้จริงๆนะ มันสั้น
<laughs>
เงียบทีเดียวตรงนี้ทำแล้วไม่ต้องทำ
ก็เห็นช่างก็
ชอบเออแงบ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 
เออใครจะไปรู้
เราไม่ใช่มืออาชีพ
ทำไมไม่ตัดผมเล่า ปะโถ
เดี๋ยวเนี่ยแบบนิ้วหรือ2 นิ้วอะไรประมาณเนี้ย
มันดูขัดขัดนะแงบทีเดียวอ่ะ ดูดิ
สองทีก็ได้สองทีก็ได้
เอ
เออสอง
อค่อยดูดีหน่อย
โอ้ย น้ำตาจะไหลเมื่อกี้
A few moments later.
ทำเป็นแบบโกมุนยองโหพระเอกตัดผมนี่ไม่เคยจับไม่เคยจับไม่เคยจับกรรไกรมาตัดผม แหมดูซีรีส์เยอะนึกว่าผู้ชายทุกคนจะเป็นแบบในซีรีส์เกาหลีเหรอ บ้าหรือเปล่าตัดออกมานี่เลิกกันอะบอกเลยเลิกเลิก
เลิกอะไร
เลิกกันจริงๆนั่นแหละจะเลิกอะไรจะเล่นมุกอะไรหรอไม่มี
พี่บอลเนี่ยกลับมา
อะไรเล่า
ก็เลิกนอกข้างแล้วก็
ก็จะเลิกจากข้างหลังไม่ได้ไง
เอา
เก่งชิปเลย
ดูเสียงเองแล้ว
แล้วถ้าไม่แชร์กันนะคลิปเนี่ย
<laughs>
แชร์ให้เขามีตังค์ไปตัดผมเองได้ละ สาวๆคนไหนผมยาวนะครับผม inbox มาเราจะไปเที่ยวกัน
ฮะ
ผมจะไปเที่ยวกับสาวผมยาว ไม่ต้องมาชี้ว่าโบกตัดเนี่ยเคยถามไหมแต่นิดเดียวเท่ากับหัวเนี่ยดูดิเท่ากับหน้าแหมพี่แดนแพตตี้ตัดผมทำอะไรไม่ปรึกษา
อ่ะแพตตี้ก็ผมสั้นเหมือนกันไง
ก็น่ามาแพตตี้
เขาไม่น่ารักตรงไหน
เขาชอบผู้หญิงผมยาวไม่ใช่บอกว่าแพตตี้ไม่น่ารัก
เดี๋ยวมันก็ยาวที่ผมมันเสีย
มีคนมาอุ้ยพี่บอลมาตัดผมอะไรไม่รู้ไม่ใช่ช่างตัดผม
โอเคเดี๋ยวเราลองมาไดดูว่าผมมันจะออกมาสภาพยังไงนะคะ นดจังชาดาและนี่ก็คือทรงผมที่เรา ไดมาแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> ติดปากประมาณนี้นะคะทุกคนว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยผ่านไหมผ่านไหมผ่านไปเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวดูข้างหลังนิดนึงนะ จริง เป็นไง ก็ไม่ได้เบี้ยวนะก็ดีอยู่แล้วว่ามันก็ดีอยู่นะคะทุกคนถูกใจไม่ถูกใจไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจนะจังด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย